ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใคร add เฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop มาแล้วมาแล้วเนื้อผัดเผ็ด นี่น่ะคือเนื้อโมราแล้วก็ไชโป๊ผัดสูตรลับหนึ่งที่ของคุณค่ะ สถานที่แห่งหนึ่งของหลีเย่ที่มีชื่อว่าชิหูร็อกที่แห่งนั้นเนี่ยเป็นที่ตั้งของร้านอาหารขึ้นชื่อร้านหนึ่งที่มีนามว่าภัตตาคารอาหารว่านหมิน บนถนนที่ผู้คนพลุกพล่านสายนี้น่ะถ้าเกิดจิตใจไม่นิ่งพอแล้วเราก็เราจะไม่สามารถเดินต่อไปข้างหน้ากันได้เลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นคำพูดมากมายที่เขาได้ล่ำลือกัน หากนักเดินทางหน้าใหม่เนี่ยไม่ทันได้ระวังตัวแล้วเราก็จะต้องถูกกลิ่นหอมของอาหารมากระตุ้นต่อมน้ำลาย จนอดไม่ได้ที่จะต้องเข้าไปดูในร้านอาหารเหล่านั้นอย่างแน่นอน หญิงสาวคนหนึ่งนามว่าเชียงหลิง เธอนั้นเป็นทั้งพนักงานและเชฟใหญ่แห่งภัตตาคารอาหารว่านหมิน นี่ที่ว่างตรงนั้นน่ะเชิญนั่งได้เลยนะ อาหารอะไรที่ไม่ได้เขียนอยู่ในเมนูน่ะฉันก็ทำให้เธอได้นะสำหรับพนักงานของภัตตาคารอาหารว่านหมินแล้วเนี่ยมันมีวิธีที่จะตัดสินว่าลูกค้าที่มาในแต่ละวันนั้นเนี่ยเป็นลูกค้าเก่าแก่ หรือว่าเป็นลูกค้าหน้าใหม่อยู่ สอง วิธีนั่นเองครับวิธีแรกนั่นก็คือจดจำหน้าตาของพวกเขาเหล่านั้น หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือประโยคแรกในการสั่งอาหารของพวกเขานั่นเองครับโดยหากลูกค้าคนนั้นเนี่ยสั่งอาหารโดยที่ไม่ขอเมนู แสดงว่าเขาคนนั้นเป็นลูกค้าประจำแต่ถ้าลูกค้าเหล่านั้นเนี่ยถามว่าวันนี้น่ะเซียงหลิงลงมือทำเองหรือเปล่าเราก็จะรู้ได้ทันทีเลยนะครับว่าเขาคนนั้นเนี่ยเป็นลูกค้าใหม่อย่างแน่นอนครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sketcho กับผม อีกเช่นเคยนะครับ จากที่เพื่อนๆฟังไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยอาจจะพอเดาได้แล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนอยู่ใน Character Story เรื่องราวของเซียงหลิงนั่นเองครับ ซึ่งผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเซียงหลิงเนี่ยผมเคยทำเนื้อเรื่องของเธอมาก่อนแล้ว ในตอนที่เปิดช่องใหม่แรกๆนะคือจะเรียกว่าเนื้อเรื่องของตัวเธอเนี่ยมันก็จะดูแปลกๆนะครับผมขอเรียกว่ามันเป็น quest ระดับตำนานของตัวเซียงหลิงเองแล้วกันนะในวันนี้เนี่ยผมเลยจะมาทำเนื้อเรื่องของตัวละครเซียงหลิงนายหญิงแห่งภัตตาคารชื่อดังหวานมินใหม่นั่นเองครับโดยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยก็เชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยครับกว่าที่จะมาเป็นเซียงหลิงในทุกวันนี้นั้น เธอแทบจะจำไม่ได้แล้วครับว่าเธอนั้นได้ทำหม้อพังไปกี่ใบแล้ว ซึ่งหม้อพวกนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่ถูกไฟความร้อนสูงของสลามไฟเจาะจนก้นเป็นรู มันก็คงจะเกิดรอยแตกจากการทำให้เย็นลงอย่างรวดเร็วด้วย Mist Flower ส่วนหม้อบางใบเนี่ยมันหนักกว่านั้นครับคือถึงขั้นเสียหายจากการระเบิดจนกลายเป็นจุณเลยทีเดียว ซึ่งเมื่อต้องเผชิญหน้ากับพลังทำลายล้างขนาดนี้ พ่อของเซียงหลิงถึงขั้นต้องคิดพิจารณาอย่างรอบคอบในตอนที่เขาเนี่ยจะเอาป้ายห้ามเข้าครัวมาแขวนเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้คนเข้าไปในครัวของเซียงหลิงนะครับในตอนที่เธอกำลังทดลองนะพ่อของเซียงหลิงนั้นรู้ดีถึงนิสัยลูกของตัวเอง โดยเธอนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ซุ่มซ่ามไปสักหน่อย ไหนจะจินตนาการที่แสนหลุดโลกของเธออีก ซึ่งในสมองของเซียงหลิงเนี่ยก็คิดแต่เพียงว่า เอ๊ะ ฉันน่ะจะทำอาหารอะไรใหม่ๆขึ้นมาอีกดีนะ ด้วยนิสัยที่เป็นคนชอบริเริ่มทำอะไรเป็นคนแรกแบบนี้เนี่ย ผลลัพธ์ที่ออกมามันจึงไม่ค่อยดีนะ เพราะต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง แต่พ่อของเซียงหลิงเนี่ยก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เลวร้ายอะไร การที่ได้เห็นลูกของตัวเองชอบในสิ่งที่ทำและพยายามทำสิ่งเหล่านั้นอยู่เสมอเนี่ยมันก็ดีแล้วนะ พ่อของเธอเนี่ยคิดแบบนี้เพื่อปลอบใจตัวเอง ผลสรุปของเหตุการณ์เหล่านี้ก็คือ รายการบัญชีค่าใช้จ่ายของภัตตาคารอาหารว่านหมินเนี่ยมักจะต้องรวมค่าหม้อและอุปกรณ์ครัวเพิ่มเข้าไปด้วยอยู่เสมอนั่นเองครับมีความลับมากมายอยู่ในการทำอาหารอย่างไรก็ตามความลับที่สำคัญที่สุดก็คือการมีความหลงใหลในการทำอาหารยังไงล่ะข้อความเหล่านี้น่ะถูกสลักไว้ในหนังสือตำราประจำตระกูลของเซียงหลิงหลังจากที่เซียงหลิงเนี่ยตัดสินใจที่จะเรียนรู้ในการทำอาหารแล้วพ่อของเธอก็ได้มอบตำราอาหารประจำตระกูลที่เขานั้นหวงแหนที่สุดให้แก่เซียงหลิงโดยหน้าหนังสือนั้นเนี่ยก็ได้สลักข้อความที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนั่นเองนะครับซึ่งหากเป็นคนอื่นเนี่ยมาอ่านข้อความดังกล่าวแล้วเนี่ยเขาอาจจะบ่นว่านี่มันคืออะไรกันเนี่ยอย่างไรก็ตามครับเซียงหลิงมองว่ามันเป็นดั่งสมบัติล้ำค่าในสายตาของเธอนั่นเองพ่อของเธอนั้นเนี่ยยึดมั่นกับความเชื่อที่ว่าเขาจะสามารถยืนหยัดระหว่างทั้งสองฝ่ายของวงการอาหารซึ่งก็คือฝั่งหลี่และฝั่งเย่คือตรงนี้ผมขอมโนเองนะครับบางทีเนี่ยในตอนนี้การทำอาหารในหลี่เย่เนี่ยอาจจะแบ่งเป็นสองสายครับก็คืออาหารสายหลี่กับอาหารสายเย่ก็คืออาจจะทะเลาะกันนะครับสองสายนี้เนี่ยแต่พ่อของเซียงหลิงเนี่ยเขาไม่ได้ยึดติดครับว่าจะเป็นฝ่ายหลี่หรือฝ่ายเย่ความจริงแล้วเนี่ยมันจะรวมกันเป็นหลี่เย่ซึ่งอาจจะเป็นสายอาหารที่มันดูสมดุลมากที่สุดแล้วก็เป็นไปได้นะในทุกๆวันนี้นั้นการต่อสู้ระหว่างสองสายอาหารในหลี่เย่นั้นได้กลายเป็นเรื่องที่ผู้คนนั้นพูดถึงและสร้างความกดดันให้แก่ร้านอาหารเล็กๆอย่างมากมายไม่เว้นแม้แต่ภัตตาคารอาหารว่านหมินอาหารเลิศรสน่ะต้องไม่แบ่งแยกดีเลวสิถึงจะถูกนี่เป็นคำพูดของพ่อเซียงหลิงนะครับเมื่อเห็นส่วนผสมและวัตถุดิบชั้นเลิศมากมายเนี่ยต้องถูกบังคับให้ผูกขาดแล้วในใจของเซียงหลิงนั้นโกรธอย่างมากแต่วิธีที่เธอใช้แสดงออกมาในความโกรธนั้นเนี่ยมันก็คือการรับช่วงต่อของภัตตาคารอาหารว่านหมินมันถึงเวลาแล้วล่ะที่ฉันจะเปลี่ยนแปลงโดยใช้หลักความคิดพื้นฐานของพ่อฉันไม่ว่าฉันจะใช้ส่วนผสมแบบไหนหรือวัตถุดิบแบบไหนก็ตามฉันจะทำอาหารที่มันอร่อยที่สุดให้ดูเอ่อก็คือคำว่าถูกบังคับให้ผูกขาดเนี่ยเซียงหลิงน่าจะหมายถึงการ fix ในการทำอาหารนะครับแบบว่าร้านอาหารในหลี่เย่บางร้านเนี่ยเขาอาจจะ fix ว่าเนื้อหมูนั้นเนี่ยต้องทำผัดกะเพราเท่านั้นอะไรประมาณเนี่ยครับแบบเอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะเนื้อหมูอะไรประมาณเนี้ยแต่เซียงหลิงครับเธอไม่ได้คิดแบบนั้นครับเธอคิดเพียงแค่ว่าวัตถุดิบเนี่ยสามารถเอาไปทำเป็นอาหารอะไรก็ได้มันขึ้นอยู่กับเมนูนั้นๆนั่นเองนะครับเธอจึงไม่ค่อยชอบกับหลักการที่ผู้คนเนี่ยบังคับให้เอาวัตถุดิบดีๆมากมายเหล่านี้เนี่ยมาทำอาหารเดิมๆนะตรงส่วนนี้เนี่ยมันก็เกิดจากการตีความของผมนะครับแต่มันก็น่าจะประมาณนี้แหละนะการเคลื่อนไหวของเซียงหลิงในแต่ละครั้งเนี่ยมันอาจหมายถึงหายนะสำหรับเหล่า monster และเหล่าฮิริชูตัวอย่างเช่นเซียงหลิงนั้นเนี่ยเคยแอบย่องไปขโมยกระบองไม้ของพวกฮิริชูในตอนที่พวกมันกำลังหลับเมื่อพวกมันตื่นขึ้นมาในตอนเช้าแล้วพบขึ้นว่ากระบองไม้ของพวกมันนั้นหายไปพวกมันก็คลุ้มคลั่งอย่างมากหลังจากนั้นเซียงหลิงก็เดินไปเก็บดอกไม้ใบหญ้าที่บึงดีหัวความพยายามเหล่านี้เนี่ยได้สร้างเมนูอาหารขึ้นมาหลายเมนูเช่น บี บี คิว Hirichulian Club Fish Hostel Sticking Rice and Meat หากนายนะเอาแต่ทำอาหารตามสูตรที่มีอยู่ทั่วๆไปแล้วเราก็นายก็จะไม่สามารถทำอาหารที่สามารถสร้างความแปลกใหม่ขึ้นมาได้อย่างแน่นอนต้องใช้จิตวิญญาณและค้นหาสูตรลับของตัวเองให้ได้ครั้งหนึ่งในตอนที่เซียงหลิงนั้นนะคิดสูตรอาหารใหม่ๆออกมาอย่างยากลำบากเธอเคยทำให้คนที่ชิมอาหารอย่างพ่อของเธอเนี่ยถึงกับต้องนอนซดน้ำข้าวต้มไปถึงสองวันเต็มๆเอ๊ะแบบนี้นี่เองถ้าเกิดเอาใบมิ้นท์ กับดอกซิ่งชินมาทำเป็นอาหารพร้อมกันแล้วแล้วก็มันอาจทำให้เกิดอาการท้องเสียได้อย่างนั้นสินะหลังจากการทดลองครั้งนี้เซียงหลิงก็เพิ่มข้อความดังกล่าวเข้าไปในหนังสือของเธออีกทั้งเธอยังตั้งข้อสังเกตอีกว่าทั้งๆที่ตัวเธอเนี่ยก็กินอาหารแบบเดียวกับที่พ่อของเธอกินไปหลายครั้งมากๆแต่เธอนั้นกลับไม่รู้สึกอะไรเลยหัวใจของเซียงหลิงเนี่ยก็รู้สึกผิดอยู่ไม่น้อยนะครับที่ทำให้พ่อของเธอเนี่ยต้องนอนอยู่บนเตียงถึงสองวันหรือว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันอาจเกิดขึ้นเพราะร่างกายของเซียงหลิงนั้นเนี่ยมันมีความทนทานต่อสารพิษอย่างนั้นเหรอเมื่อใดก็ตามที่มีลูกค้าถามเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตลี้ลับที่อยู่กับเซียงหลิงว่าที่แท้จริงแล้วเนี่ยเจ้าตัวที่คล้ายๆแพนด้านั้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่เซียงหลิงเขาก็มักจะเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ฟังอยู่เสมอครับวันหนึ่งมีฝนตกลงมาเซียงหลิงกำลังเดินไปเก็บดอก violet grass อยู่ทำให้เธอนั้นเนี่ยต้องพบเจอเข้ากับพายุกลางทางในตอนนั้นเซียงหลิงทั้งหิวและก็เหนื่อยอย่างมากเธอจึงเดินเข้าไปหลบฝนอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งอย่างงงๆซึ่งในถ้ำนั้นเนี่ยเธอได้พบเข้ากับศาลเจ้าแห่งหนึ่งดังนั้นเธอจึงเข้าไปนั่งข้างๆศาลเจ้าแห่งนั้นและหยิบขนมปังไส้เนื้อผัดเผ็ดออกมาสองชิ้นชิ้นแรกนั้นเธอก็กินเข้าไปอย่างรวดเร็วส่วนอีกชิ้นหนึ่งเธอก็เอาวางไว้ที่หน้าศาลเจ้าและคิดว่ารอย่อยอีกสักหน่อยแล้วจะตื่นมากินอีกชิ้นแล้วกันนะหลังจากนั้นเธอก็หลับไปแบบไม่รู้ตัวเมื่อตื่นขึ้นมาอีกทีเซียงหลิงก็พบว่าขนมปังไส้เนื้อผัดเผ็ดนั้นเนี่ยมันหายไปแล้วมีเพียงสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวหนึ่งนั่งจ้องเธออยู่ข้างๆเซียงหลิงจึงได้ถามไปว่าอร่อยไหมเจ้าสิ่งสิ่งนั้นก็พยักหน้าเซียงหลิงก็ได้ถามไปอีกนะครับว่านายจะเอาอีกหรือเปล่าล่ะจากนั้นเธอก็ค้นไปที่กระเป๋าของเธอและหยิบเนื้อตากแห้งในกระเป๋าออกมายื่นให้ monster ตัวนั้นดูมันก็พยักหน้าอีกครั้งนะครับและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เซียงหลิงได้พบเจอเพื่อนใหม่ของเธอบางทีเจ้าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยอาจจะถูกอาหารของเซียงหลิงดึงดูดมาก็เป็นได้นะครับไม่ว่าเธอจะไปไหนก็ตามครับตั้งแต่นั้นมานะเจ้าตัวนั้นมันก็จะติดตามเซียงหลิงไปอยู่เสมอเซียงหลิงจึงตั้งชื่อของ monster ตัวนั้นตามขนมที่เธอชอบนามว่ากัวป้าหลังจากที่เซียงหลิงเนี่ยเที่ยวชิมอาหารไปทั่วหลี่เย่แล้วทักษะการทำอาหารของเธอนั้นก็พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดอาหารจานเก่งของเธออย่างหมาล่าเนี่ยถึงขั้นทำให้พ่อครัวที่มีประสบการณ์มามากกว่า ยี่สิบ ปีอย่างพ่อของเธอเองเนี่ยยังต้องขอชมเชยเลยทีเดียวครับใช้พริกจำนวนมากและเสริมด้วยกลิ่นของผลไม้และใบหญ้าเพื่อเพิ่มความหอมหวานและสร้างรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ขึ้นมาจากการผสมผสานอย่างลงตัวของอาหารในหลี่เย่ที่เค็มๆและมันๆอีกทั้งวัตถุดิบที่เสริมเข้าไปอีกหนึ่งวัตถุดิบก็คือวัตถุดิบสดจากทะเลสุดขึ้นชื่ออย่าง Black Pearl Stew องค์ประกอบเหล่านี้นั่นเองนะครับทำให้อาหารนี้เนี่ยกลายเป็นอาหารขึ้นชื่อของภัตตาคารว่านหมินบางคนเนี่ยถึงขั้นพยายามที่จะขโมยสูตรอาหารแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับพวกเขาก็ไม่สามารถเลียนแบบรสชาติแบบ original ดั้งเดิมของเซียงหลิงได้หมักเข้ากับ violet grass สดหนึ่งคืนวันถัดมาเอาออกมาแล้วบดให้เป็นผงจากนั้นก็เพิ่มอาหารแต่งจานเพื่อเพิ่มรสชาติสิ่งเหล่านี้เนี่ยได้มาหลังจากที่ผ่านการกินจนท้องเสียมานับไม่ถ้วนมันจึงสามารถเรียกได้นะครับว่าทั้งหมดนี้เป็นสูตรลับ original ของเซียงหลิงเพียงคนเดียวเท่านั้นแผนที่ในการล่าวัตถุดิบของเซียงหลิงเซียงหลิงมีแผนที่ทวีปเทรเวสส่วนตัวในนั้นเนี่ยก็จะบันทึกไปด้วยสีต่างๆนะครับตามวัตถุดิบที่เธอนั้นเคยไปพบเจอมาโดยในผืนแผนที่นี้เนี่ยเต็มไปด้วยอักษรสีต่างๆหากอ่านอย่างละเอียดแล้วเราก็จะสามารถรู้ได้ถึงที่ที่เซียงหลิงเนี่ยเคยเดินผ่านไปและที่ที่เธอเนี่ยกำลังจะไป หาดกูยุนสโตนฟอเรสต์อย่างนั้นเหรอที่นั่นน่ะพวกหอยน่ะจะมีรสชาติอร่อยมากเลยนะแต่ฉันก็ได้ข่าวนะว่ามันมีพวกสัตว์อสูรอยู่ด้วยนะเอ๊ะรสชาติของสัตว์อสูรน่ะมันจะเป็นยังไงกันนะคราวหน้าน่ะชวนพี่เป๋ยโตไปล่าพวกมันที่นั่นกันดีกว่าเอ๊ะได้ข่าวว่ามอนสเตดน่ะมีมังกรอย่างนั้นเหรอดีเตรียมเสบียงสามวันก็เสร็จแล้วล่ะฉันอยากจะรู้เหมือนกันนะว่าเจ้ามังกรเนี่ยจะมีรสชาติเป็นอย่างไรวอลเบอรี่หวานมากเตรียมตะกร้าด้วยล่ะมันมีเยอะมากเลยล่ะลองเอากลับไปปลูกสักต้นสองต้นดูแล้วกันนะร้านอาหารในมอนสเตดนี่มีอาหารที่น่ากินอยู่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเรื่องราว vision ของเซียงหลิงไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบอะไรน่ะฉันก็จะทำเมนูอาหารที่อร่อยที่สุดให้ดูด้วยเป้าหมายแบบนี้ของเซียงหลิงนะครับเธอจึงได้รับการยอมรับจาก vision เธอได้ทำตามความฝันอย่างมุ่งมั่นและทุ่มเทถึงแม้ว่าบางทีเธออาจจะทำเมนูอาหารที่ได้ขึ้นชื่อว่าแปลกประหลาดขึ้นมาบ้างแต่เธอก็ไม่เคยคิดที่จะหยุดลองวัตถุดิบใหม่ๆเลยเฮ้นำเจ้าดอกไม้นี้ไปผัดกับกิ้งก่ามันไม่อร่อยจริงๆด้วยอย่างนั้นสินะงั้นเก็บเจ้ากิ้งก่าไว้เผานั่นแหละดีที่สุดแล้วนะข้าวผัดสลามอย่างนั้นเหรอรสชาติมันก็งั้นๆนะงั้นครั้งหน้าฉันจะลองเอาสลามเนี่ยไปผัดกับเห็ดป่าดูละกันถึงแม้ว่าบางทีครับเพื่อนรอบๆข้างของเซียงหลิงเนี่ยจะรับไม่ได้กับรสชาติของอาหารที่เธอได้ทำขึ้นมาในบางครั้งเซียงหลิงก็ยังคงไม่หยุดที่จะคิดค้นเมนูใหม่ๆขึ้นมาเสมอครับทำยังไงดีล่ะที่จะทำให้วัตถุดิบพวกนี้นะมันกลายเป็นอาหารที่แสนอร่อยได้ในความคิดของเซียงหลิงที่มุ่งมั่นครับเธอคิดแค่ว่าเพียงแค่วัตถุดิบชิ้นนั้นน่ะมันไม่มีผลข้างเคียงของพิษก็ถือว่าเป็นวัตถุดิบที่มีค่ามากแล้ววัตถุดิบต่างๆนะนะมันไม่มีการแบ่งชนชั้นของมันหรอกขึ้นอยู่แต่ว่าเราจะปรุงมันด้วยวิธีไหน vision ของเธอนั้นเนี่ยสามารถยืนยันได้เกี่ยวกับแนวคิดนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับแม้แต่เทพเจ้าเองก็เห็นด้วยกับเธอในความคิดในเรื่องนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของเชฟสาวที่มีความมุ่งมั่นจะทำอาหารด้วยวัตถุดิบทุกอย่างบนโลกตัวของเซียงหลิงนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริงในสิ่งที่เธอทำนะครับอีกทั้งเธอเนี่ยยังทำมันด้วยจิตใจที่ใสซื่อและจริงใจสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันอาจเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เหล่าทวยเทพเนี่ยมอบ vision ให้กับเธอก็เป็นได้นะครับอีกทั้งที่สำคัญที่สุดเนี่ยต้องขอชื่นชมพ่อของเซียงหลิงนะครับที่เขาเนี่ยคอยสนับสนุนลูกสาวสุดที่รักมาโดยเสมอเพื่อนๆในคิดเห็นอย่างไรกับตัวละครตัวนี้ก็สามารถพูดคุยกับผมได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับและถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ